ชิงร้อยชิงล้านครับท้ายสุดสุดท้ายครับ
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวได้หาแน่นอนดูคะแนนกันนะคะคุณตียังมี1 คะแนน
1 คะแนน
และคุณโม1 คะแนน
1 คะแนน
คุณโจ๊กก็ยัง0คะแนนค่ะ ผุดขึ้นมาหาในรอบนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มบำรุงกำลังฉลามค่ะ อีก1คะแนนวันนี้ปกติเราจะแกล้งกันอย่างเงี้ย3คน
ก็เขาจะแกล้งกันแหละ
เขาจะแกล้งกันเองแต่
แล้วก็ดูว่าใครจะโดน
งวดนี้เริ่มลามมาถึงดิฉันแล้ว
หมายความว่าคุณตั๊กโดนเหรอ
โดนเองเลยค่ะเพราะนั้นวันนี้ถามว่าเรื่องที่โดนเรื่องอะไรระหว่างเสื้อผ้า
เอาแล้ว เรื่องเสื้อผ้า
ภาพถ่าย
ภาพถ่าย
หรือว่าไดอารี่
ไดอารี่
เอามาแกล้งอ่ะ
เสื้อผ้าภาพถ่ายหรือไดอารี่นะที่คุณตั๊กโดนแก๊งสามชาติจัดการซะแล้วอ้าวอะไรครับ
มา
หยิบขึ้นมาเขียนเลย หยิบขึ้นมาเขียน เอาเลยไม่มีข้อมูลเดาอย่างเดียว ว่าเขาจะแกล้งพี่ตั๊กเราเนี่ยแหละมาดูผมตีมีแล้ว1คะแนนคิดว่าพี่ตั๊กโดนเรื่องอะไรครับออกมาเป็นเสื้อผ้า คุณหมอก็มีแล้ว1คะแนนคิดว่าโดนเรื่องอะไรครับ เสื้อผ้าเอาเหมือนกัน ได้เท่ากันไม่ได้เท่ากันนะ
เสื้อสองเสื้อ
คุณโจ๊กคิดว่าเป็นเรื่องอะไรครับเป็นเสื้อผ้าหมดเลย
โอ้ตอบเหมือนกันหมดเลย
จะยิ่งเสียเปรียบเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าได้ก็ได้เหมือนกันหมดเอานะฮะแก๊งสามชาแกล้งกับพี่ตั๊กเขาเรื่องอะไรคำตอบมีอยู่แล้วคือ
ไม่มีใครตอบอย่างอื่น
เสื้อผ้านะครับโอ้โห
มาดูค่ะ
คุณโจ๊กเขาก็ทำดีที่สุดแล้ว นะเพราะได้ไปคนละ1คะแนนหมดเลย
ค่ะ
แต่ว่าคะแนนก็น้อยกว่า2ท่านนั้นอยู่ดี
นะ
อ้าว3ท่านมาดูกันว่าพี่ตั๊กโดนเสื้อผ้าหมายความว่าเรื่องอะไรท่านผู้ชมดูไปด้วย
มาดูเฉลย
อ่ะเชิญพี่โหน่ง
เดี๋ยวผมเปิดเองครับ
เปิดมาชมกันว่าเป็น เหตุการณ์แบบไหนโอ้
เปิดแล้วแล้วเปิดทั้งผัด
เปิดเอง
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว มันไม่มา
ขอมาเดี๋ยวมาครับเขาบอกเนี่ยหยุดชั่วคราว โอ้ มันจะเสียงนี่ไม่ได้ มันไม่ได้สแกนไว้
10 ปีมาละเรื่องนี้ 10 ปีมาละ
10 ปีมาแล้ว
อยากได้ลูกสาวข้า มันมีอยู่ชุดหนึ่งตอนที่ชายกลางมาเที่ยวหาข้าที่เมืองลับแล ถ้าใครใส่ชุดนี้ได้ ถือว่าคนนั้นเป็นชายกลาง คอยดู เป๊ะ
คุณผู้ชมครับ คืนนี้รับรองได้ว่าชุดของชายกลางของเราเห็นแล้วต้องอึ้ง นั่นมาแล้วครับ
อุตส่าห์ไปเอาชุดนอนเรามา
เซ็กซี่อะไรจะปานนั้น โอ้โหเอาชุดของใครมาเนี่ย
เหรอ น่าเกลียดจริงๆอ่ะ
ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เจ้าของตัวจริงปิดหน้าอายอยู่นี่ครับ คุณตั๊กมยุรานั่นเอง
เป็นอย่างนี้
ชุดอะไรเนี่ยชุดอะไรเนี่ย
บอกว่าชุดชายกลางแล้วบอกว่า
ไปกลางบ้านคุณเป็นผู้หญิงเหรอ
นั่นน่ะสิ ชุดคนไทยเนี่ยเก็บไว้นานด้วย
น้ำตาเล็ดแล้วครับขำมาก
10 ปีแล้ว
มี อยู่ด้านหลังเลยเจ้าของเนี่ย
ในสมัยก่อนพี่ตั๊กอ้วนขนาดนี้
แม่พี่ตั๊กอดรนทนไม่ไหวครับ ต้องออกมาเคลียร์
เขาทำเป็นเผาเลย
ไม่ทิ้งแล้วอุตส่าห์ไปงัดมาจากไหนเนี่ย
เอานี่ต้องเผาเลยเนี่ย
เราแอบไปหยิบมาจากบ้านพี่ตั๊กครับ รู้แล้วอย่าไปบอกใครเชียวนะ
น้องเฟรมน้องเฟรม
เนี่ยขโมยเสื้อ
อ๋อ
อ๋อ แหมเนี่ย
ตกลงเป็นชุดอะไรเป็นชุดอะไรอ่ะ
ชุดนอนอ่ะปกติอยู่บ้านก็ใส่โอ้โหเอาซะ
โอ้
โอ้โหอยู่บ้านใส่อย่างนี้ด้วยพี่ตั๊กเอ้ยไม่น่าไปเที่ยวบ้านพี่ตั๊ก
ขาดเลย เอ้าทำไมอ่ะ ไอ้บ้า
ใส่ชุดนี้ประจำเหรอ
ไม่ พอลงมันก็ใส่เสื้อคลุม
อะไรขึ้นมา สรุปคะแนนตกลงคุณตีก็เป็น 2คะแนนนะคุณโม2คะแนนคุณโจ๊ก1คะแนนคุณโจ๊กก็ไม่ผ่านรอบนี้แล้ว
สรุปคะแนน นะ วิวเชียร์ เราไปที่ประตูสามช่ามหาสมบัติสนับสนุนโดยเครื่องดื่มบำรุงกำลังฉลามค่ะ ประตูสามช่ามหาสมบัติสนับสนุนโดยเครื่องดื่มบำรุงกำลังฉลามค่ะ
ตอนนี้คะแนนเท่ากัน2 ท่านคุณตีกับคุณโมนะฮะคุณโจ๊กก็เป็นกองเชียร์เพราะฉะนั้น2 ท่านเปิดคนละ1ประตูใครเจอมหาสมบัติเข้ารอบสุดท้ายต่อไป
ค่ะ อยู่แล้ว ค่ะ
ตกลงกันเอาเองว่าใครจะประตูอะไรครับ
ตีให้คุณโมเลือกก่อนอันนี้
เปิดเลย
มองเอาหนึ่งก็ได้
ดีคะ หนึ่ง
มีก็ได้ด้วยอ้าว3ท่านมาเลย
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เดินออกมาเพราะฉะนั้นคุณโจ๊กก็มาเชียร์อยู่ทางด้านนี้ขึ้นไปเลยนะฮะประตู2 กับประตู 1รอไว้ก่อนนะขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลยครับเดี๋ยวนะใจเย็นนะฮะ
มาเลยคุณโจ๊กมาเชียร์ตรง ยืนรอไว้เลยนะคะ อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
พร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวให้สัญญาณแล้วถ้าใครเจอหมาสมบัติเข้ารอบต่อไปเลยนะครับ1 2ลุยนะครับ
ดึงมาเลยค่ะดึงเลยค่ะ
ดึงมาให้ได้ครับเจออะไรครับเจอ โอ้โห
โทษทีครับโทษที
อยู่ที่ประตูที่หนึ่งมา
ครับไม่ใช่ฮะ
นะครับเชิญครับ 3ท่านมาเลยทางด้านนี้
ดูเฉลยกัน นี่อยู่ตรงนี้ค่ะประตูที่
หมายเลข 1นะฮะ
หนึ่งค่ะ นี่นะคะ
โอ้โหตกลงก็เป็นหญิงสาวอีกครั้งหนึ่งทางด้านนี้
หญิงสาวเข้ารอบไปนะคะอ้าวทางรายการต้องขอบคุณนะคะคุณตีนะคะและคุณโจ๊กค่ะขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ลุ้นต่อไปครับ
นะ ลุ้นต่อกับคุณโมนะคะเรายังไปลุ้น1 ล้านที่คาโอค่ะ
เริ่มต้นด้วยใบแรกขาโอหมายเลขครับมาเลย
สะสมไปเลยค่ะ เอา
คาโอหมายเลข
ขาโอ3นะครับเอาละปัญญามายุราปัญญามายุรา
คาโอ 3
มาแล้วนะฮะไปต่อไปครับขาโอหมายเลข
ไปนะคะ
หมายเลข8
8
8นะครับปัญญามายุราปัญญามายุรา
นะไม่ได้เพิ่มสะสมต่อเลยค่ะ
ไปต่อไปครับขาโอหมายเลข
คาโอหมายเลข11
11นะครับ
คาโอ11
ปัญญามายุรา ปึ๊บอ้าว เอาใบต่อไปเลยเขาหมายเลข
เลยค่ะ
เอาคาโอหมายเลข1
ปัญญามายุรานะครับปัญญามายุรา ปึ๊บโอ้โห
ยังไม่ผิด
มาแรงปลายไปต่อไปครับนะครับไปมา
คาโอหมายเลข6นี่เลยคาโอหมายเลข6 ค่ะ
เอาแล้วนะครับ ไปได้ดีเรื่อยๆนะครับปัญญาจุฬาพึ่งโอ้โห พลาดไปใบเดียวลงต่ำ
เอาละสิสุดท้ายค่ะ
ท้ายสุดสุดท้าย
เอาอะไรคะ เอา ทางคาโอเก้า
มาถ้าเป็นปัญญาจุฬานี่พลาดใบเดียวเลยนะเนี่ยเอาให้ได้ครับปัญญาจุฬา
นะคะ
มาไล่เลย
ได้แล้วเฉลยเลยค่ะโอ7ค่ะ
เอา7นะครับนอง2อ้าวผ่านปรืบข้างบนเลยแล้วกันนะ
คาโอ 4
ปั๊บ ไล่ข้างบนนี้เลยนะ
คาโอ 5
เอาแล้วอ่ะ
นี
น่
โอ้โหตรงนี้
ี่ คาโอ10ค่ะ
10นะครับ
นี่
ปิดท้าย
และคาโอ12
ส่ง
อ่ะ
มาแรงปลายแรงปลาย
ไม่น้อยค่ะรับไปทั้งหมดนะคะ 47,990 ค่ะ
รับไปเลยครับยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยค่ะไป
ก็ตามได้นะฮะชิงร้อยชิงล้านนะฮะทุกวันอังคารอย่างนี้ทางช่อง
นะคะ
7นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ